ระบบเบรกนะครับคือระบบความปลอดภัยที่รถทุกคันเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าถึงเวลาที่เราควรจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับอาการไหนที่บ่งบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วบ้าง หลักๆก็เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม อาการด้วยกันนะครับอาการแรกนะครับก็คืออาการที่เวลาเราขับแล้วเนี่ยมันมีเสียงดังที่บริเวณตัวเบรกในขณะที่เรากำลังเบรกอยู่นะครับแล้วก็ในจังหวะที่เราเบรกเนี่ยรู้สึกว่าตัวรถของเราเนี่ยมันไหลไกลมากกว่าปกติ อย่างที่สองนะครับก็คือความผิดปกติขณะที่เราเบรกครับในเวลาที่เราเบรกเนี่ยหากพวงมาลัยมันสั่นเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ว่าผ้าเบรกเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับรวมไปถึงตัวจานเบรกของเราเนี่ยอาจจะมีหน้าสัมผัสเนี่ยที่เรียบไม่สม่ำเสมอกันส่งผลให้เวลาเราเบรกแล้วเนี่ยพวงมาลัยมันเกิดอาการสั่นนะครับส่วนอย่างที่สามนะครับเราสามารถเช็คได้จากน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นระบบปิดน้ำมันเบรกเนี่ยจะไม่สามารถไหลออกไปได้หากสายเบรกไม่รั่วแต่ว่าอาการของผ้าเบรกหากเขาบางลงแล้วเนี่ยจะทำให้น้ำมันเบรกเนี่ยมันจะพร่องลงไปนะครับซึ่งเราก็สามารถดูอาการผ้าเบรกบางลงได้เนี่ยจากตัวน้ำมันเบรกนั่นเองครับและในวันนี้นะครับผมก็ได้นำ Honda เอช อาร์ วี นะซึ่งคันนี้เนี่ยก็เป็นรถของทีมงานผมเองนะครับซึ่งปัญหาของเจ้าคันนี้เนี่ยเวลาเบรกแล้วเนี่ยจะมีเสียงดังเวลาที่เบรกแล้วก็เวลาเบรกแบบขณะที่ทำความเร็วเนี่ยพวงมาลัยเขาจะสั่นเล็กน้อยนะครับซึ่งผมสันนิษฐานไว้ว่าอาจจะเป็นอาการของตัวจานเบรกเนี่ยที่มีหน้าเรียบไม่สม่ำเสมอกันรวมไปถึงผ้าเบรกเนี่ยที่เริ่มเสื่อมสภาพแล้วด้วยผมก็เลยนำรถเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ซึ่งผ้าเบรกที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นของ Advics นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด สาม เกรดด้วยกันซึ่งเกรดที่ผมนำมาใช้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นในรุ่น เอ็กซ์ บี เป็นกล่องสีแดงเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนให้กับเจ้า Honda เอช อาร์ วี คันนี้ดูเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอาการเหล่านั้นเนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่าและเนื่องจากระบบเบรกเนี่ยเขาเป็นระบบปิดดังนั้นเนี่ยน้ำมันเบรกที่อยู่ภายในระบบอ่ะมันจะไม่สามารถหายไปได้นะครับการที่น้ำมันเบรกจะหายได้เนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือสายมันรั่วอย่างที่สองก็คือผ้าเบรกมันบางพอผ้าเบรกบางเนี่ยน้ำมันมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมให้ดูของคันนี้ครับระดับของน้ำมันเบรกเขาก็จะมีมินกับแม็กก็คือต่ำกับสูงตรงนี้ อย่างคันนี้พอเปิดไปแล้ว น้ำมันเบรกเขาจะอยู่กึ่งกลางระหว่างมินกับแม็กนั่นหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยผ้าเบรกเขาเริ่มบางลงแล้วสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกเราก็ต้องดูสภาพจานเบรกด้วยนะว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หน้าสัมผัสเรียบอยู่หรือเปล่าหากหน้าสัมผัสเรียบเนี่ยก็ไม่ต้องทำการเจียจานเบรกแต่ว่าถ้ารถคุณมีอาการเบรกและล้อสั่นหรือว่าจานเบรกมีร่องลึกมากกว่าปกติเนี่ยก็ควรทำการเจียจานเบรกด้วยเพื่อให้หน้าสัมผัสเนี่ยมันเรียบเสมอกันครับ ระยะทางที่ควรเปลี่ยนผ้าเบรกก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น กิโลเมตร แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วย หากเราใช้งานในเมืองเนี่ยก็จะใช้เบรกเยอะหน่อย อาจจะต้องเปลี่ยนไวกว่า แต่เกิดเราวิ่งทางไกลที่ไม่ค่อยได้ใช้เบรกเนี่ยระยะของการใช้งานเนี่ยอาจจะได้ยาวนานมากกว่า แปดหมื่น กิโลเมตร อย่างรถคันนี้เนี่ยวิ่งมาประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร ผ้าเบรกของเขาเนี่ยก็สึกเหลือประมาณเท่านี้แล้ว ซึ่งผ้าเบรกของใหม่เนี่ยความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ มิลลิเมตร แต่ระยะที่ควรเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ความหนาประมาณ สี่ถึงหก มิลลิเมตร อันนี้ก็ควรจะเปลี่ยนผ้าเบรกได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ความหนาของผ้าเบรกเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรเนี่ย อันนี้คือระยะที่อันตรายแล้ว ถามว่าถ้ามันเหลือประมาณ สอง มิลลิเมตรเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าผ้าเบรกเนี่ยมันบางนะครับจนเหลือ สอง มิลลิเมตรเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะมีโลหะตัวเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดมันเหลือต่ำกว่า สอง มิลลิเมตรเนี่ยโลหะตัวนี้เนี่ยเขาจะไปขูดกับตัวจานเบรกเนี่ยเวลาเขาแนบกับตัวจานเบรกเขาจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับและเมื่อมันสึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยตัวโลหะตัวนี้เขาจะไปขูดกับจานเบรกซึ่งตัวนี้ก็คือตัวเตือนนะฮะหากเราเบรกแล้วเราได้ยินเสียงมันจี๊ดๆเนี่ยก็คือเสียงโลหะตัวนี้ มันไปขูดกับจานเบรกแปลว่าเราควรเปลี่ยนผ้าเบรกได้แล้วครับสำหรับผ้าเบรก Advics ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ซีรีส์ด้วยกันนะครับซึ่งทั้ง สาม ซีรีส์นะครับสิ่งที่มีเหมือนกันก็คือ Blue Stop ครับเป็นเทคโนโลยี Advics ที่ผ่านการสั่งสมประสบการณ์ในการผลิตสินค้า โอ อี นะครับนำมาพัฒนาเพื่อผลิตสินค้า Aftermarket ที่มีคุณสมบัติเฉพาะและมาตรฐานตรงตามความต้องการของลูกค้าทั่วโลกครับสำหรับผ้าเบรก เอ็กซ์ บี นะครับพัฒนามาโดยเฉพาะเพื่อให้มั่นใจในความทนทานของโครงสร้างที่ยอดเยี่ยมนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทุกสภาพถนนใช้เทคโนโลยี Touch Body Structure เพื่อความแข็งแรงทนทานและอายุการใช้งานที่ยาวนานครับสำหรับคุณสมบัติของผ้าเบรกตัวนี้ก็จะใช้นวัตกรรมพิเศษจากทาง Advics นะครับให้เนื้อผ้าเนี่ยที่นิ่มปราศจากเสียงรบกวนไม่มีส่วนผสมของแร่ใยหินที่ทำให้ผ้าเบรกด้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับปลอดภัยด้วยระยะการเบรกที่สั้นหยุดรถได้อย่างมั่นใจดูแลรักษาจานเบรกด้วยส่วนผสมพิเศษไม่กินจานเบรกนะครับและเป็นแบรนด์ระดับโลกที่ผู้ใช้รถและโรงงานประกอบรถยนต์ต่างมั่นใจครับแต่ถ้าเป็นในรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะเป็นผ้าเบรกเซรามิกไตโปเทคโนโลยีครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเคมีขั้นสูงจาก โอ อี ในการเปลี่ยนรูปวัตถุเซรามิกที่เนื้อผ้าเบรกเมื่อเรามีการเหยียบเบรกนะครับวัตถุบนเนื้อผ้าเบรกเนี่ยจะเปรียบเสมือนฟิล์มเพื่อป้องกันการสึกหรอของจานดิสช่วยให้การเบรกมีเสถียรภาพและระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นครับและ Micro Structure Control ซึ่งเป็นเทคโนโลยีควบคุมโครงสร้างทางจุลภาคที่มีการวิจัยในการคัดเลือกวัสดุอย่างเหมาะสมเพื่อสร้างแรงเสียดทานระหว่างเส้นใยเซรามิกและอโลหะให้มีการกระจายอย่างแม่นยำเพื่อโครงสร้างที่แข็งแรงครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าน้ำมันเบรกเนี่ยจากเดิมที่มันลดหายไปนะครับตอนนี้เนี่ยเขากลับมาอยู่ในระดับที่เหมาะสมเหมือนเดิมแล้วเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในช่วงที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เนี่ยความหนามันมากกว่าเดิมนะครับจะมีการดันลูกสูบให้อ้าออกนะครับทำให้ระดับน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะไม่มีการเติมเข้าไปเพิ่มหรือว่าดูดออกเพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยคือระบบปิดครับเดี๋ยวเราไปทดสอบขับขี่กันครับว่าหลังเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะลองขับเข้าไปที่ข้างหน้าแล้วก็ลองเบรกดูครับ ระยะเบรกคือแบบมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เสียงเบรกที่มันเคยดังเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาของรถคันนี้นะครับคือเวลาเบรกพวงมาลัยเนี่ยเขาจะสั่นๆแต่หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเบรกให้ดูนะครับเดี๋ยวขอทำความเร็วนิดนึงก่อน จากเดิมเวลาเบรกเนี่ยพวงมาลัยมันจะสั่นนะฮะ ตอนนี้จะสั่นไหมมาดูกัน เฮ้ยพวงมาลัยไม่สั่นแล้วก็ถือว่าปัญหาต่างๆที่มีในรถคันนี้สำหรับระบบเบรกเนี่ยก็หายไปแล้วนะครับหลังจากที่ได้เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ของ Advics นะครับและถ้าหากท่านใดสนใจผ้าเบรก Advics ก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออฟไลน์และออนไลน์นะครับหรือว่าถ้ามีข้อมูลต่างๆอยากสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยก็คลิกไปตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ Auto Spin ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ